ซึ่งชื่อแรกของ MBK หรือว่ามาบุญครองนั้นก็คือบริษัทมาบุญครองอบพืชและไซโลจำกัด ก่อตั้งโดยคุณสิริชัยบูรกุลครับเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม ปีพศ 2517 ซึ่งที่มาของชื่อบริษัทนั้นก็มาจากชื่อของคุณพ่อมาแล้วก็คุณแม่บุญครอง ซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณสิริชัยนะครับ โดยในช่วงแรกนั้นบริษัทมาบุญครองเนี่ยจะทำธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าทางการเกษตร และหลังจากนั้นในปีพศ 2522 เนี่ยทางบริษัทก็มีแผนในการขยายธุรกิจครับมาทำโรงสีข้าวเพื่อผลิตข้าวสารขาย ภายใต้ชื่อแบรนด์ข้าวมาบุญครองจำชื่อนี้ก็ได้เนาะซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยยังคงทำตลาดอยู่นะครับและนอกจากนี้โรงสีของมาบุญครองในช่วงเวลานั้นเนี่ยถือว่าเป็นโรงสีที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ทันสมัยที่สุดในทวีปเอเชียเลยทีเดียวครับแล้วทีนี้จากโรงสีข้าวกลายมาเป็นศูนย์การค้าได้ยังไง ในเรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในช่วงปีพศ 2526 นู่นเลยแหละครับบริษัทมาบุญครองนั้นได้ทำสัญญาเช่าที่ดินกับสำนักงานจัดสรรทรัพย์สินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจำนวน 27 ไร่ บริเวณแยกปทุมวันนะครับแล้วก็เริ่มก่อสร้างศูนย์การค้า จนกระทั่งในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ปีพศ 2528 ศูนย์การค้ามาบุญครองนั้นก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ โดยในตอนนั้นทางมาบุญครองเนี่ยนิยามตัวเองนะครับว่าเป็นศูนย์การค้าแบรนด์เนมแล้วก็เป็นห้างที่ทันสมัย ซึ่งภายในศูนย์การค้าเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยสินค้าแบรนด์เนมหลากหลายยี่ห้อแหละครับ